สวัสดีครับ มาดูการเปลี่ยนซีลยันมาร์ 494 เปลี่ยนซีลก้ามปู น้ำมันเยิ้มตัวนี้นะครับ นี่ เปื่อยครับ ซื้อมาเราเปลี่ยนเป็นทั้งเซ็ตนี่ฮะ อันดับแรกก็หมุนน็อตตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่นะเบอร์ 17 หมุนขึ้น หมุนเกลียวหมุนทางนี้ ก็ถอดออกแล้วก็ค่อยดึงนี่ขยับไปนี่แต่ระวังอย่าให้เดือยมันหลุดนะครับ ขยับไป แล้วดึงออกทีละส่วน เริ่มจากตัวนี้ เส้นนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็แหวนหยักตัวนี้ ลูกยางตัวนี้อยู่ในนี้ ตัวนี้มันอยู่ข้างในนี้มันเปื่อยครับน้ำมันออก แล้วก็ตัวใหม่ประกอบเข้าไปครับ แล้วก็ก่อนที่จะออกเราต้อง mark นี่ผม mark ไว้ให้มันตรงที่เดิม การเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เอาตัวใหม่ประกอบเข้าไปจะมีแผ่นเหล็กนี้ หาอุปกรณ์ก็ซื้อมาอยู่ นี่นะฮะซื้อมาอยู่ยันมา เปลี่ยนง่ายๆครับ ง่ายๆด้วยมือเรายันมาร์ 494 ครับผม ผมทำเสร็จแล้วผมจะให้ดูอีกทีนะครับ